สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ อยู่กับผมนะครับ ตี run fun แทงบุกทุกสถาบันนะครับ วันนี้เราจะบุกไปที่ไหน แล้วเซเลบนักดนตรีคนดังผมเขาจะเป็นใครตามผมมาครับ แล้ววันนี้ผมขนของขึ้นรถไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตามผมมาครับ และตอนนี้นะครับเรามาถึงที่หมายของเราแล้วนะครับ ถ้าผมบอกชื่อนี้ไปสถานที่แห่งนี้ผมว่าทุกคนต้องรู้จักแน่ๆเลย บอกเลยแล้วกันครับ วันนี้เราอยู่ที่ Melodic Drum by จา I-zax นะครับ และแน่นอนครับอยู่ที่ Melodic Drum ของจา I-zax แขกรับเชิญของผมวันนี้ก็คือน้องจา I-zax ครับ เดี๋ยวตามผมมาครับว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เราตามเข้าไปดีกว่าครับ แฮสวัสดีครับ
อ้าวพี่ต่อสวัสดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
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 นี่ครับคือ เอาทีมงานเข้ามาก่อนนั่ง
อ่า
นั่ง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 ก่อนคืออย่างนี้อ่ะนี่คือ
ครับพี่
เจ้าของห้องคุณไปเกี่ยวคุณไปนั่งตรงอื่นโอ้โหคุณไปเข้าเฟรมทำไมเล่า ไปนั่งตรงนู้น อ้าววันนี้อย่างที่บอกนะครับผมบุกมาที่ Melodic Drum ของจา I-zax ครับ
ครับ
วันนี้ก็นี่เจอตัวจริงแล้วคือแขกรับเชิญของผมวันนี้เป็นจา I-zax ครับผมที่พี่มาที่นี่ก่อนพี่ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนว่า
ยังไงพี่
มันเป็นอยู่ในรายการของพี่ชื่อรายการตี
อืม
run fun แทงบุกทุกสถาบัน
โอ้ยเก้
กูไม่ได้มากระทืบมึงนะ
อ๋อ เอางั้นเลย
กูมาคือไอธีมรายการของพี่คือพี่จะไปตีกลอง
อ่า
ตามที่ต่างๆ
ครับ
แต่ว่าเผอิญว่าวันนี้เลือกที่จะมาที่
อืม
Melodic Drum
ครับ
เพราะว่าเห็น แต่ละคลิปเด็ดๆของ Melodic Drum ที่ทำลงไปแต่ละคนเนี่ย
ครับ
คือ อยากจะมีภาพสวยๆแบบนั้นบ้างก็เลยเลือกมาที่นี่แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอธีมของพี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องตีในห้องอัดไปตีข้างนอกก็ได้เอางี้เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้
อ่า ครับพี่ อืม อ่า
มาขอใช้
ครับ
ห้องที่ Melodic Drum หน่อย
ได้เลยพี่ครับสบายมาก
ได้ไหม ยินดีนะ
ยินดีมากครับ
คือถ้ามึงไม่ยินดีกูก็จะทำอยู่แล้วคือประมาณว่านี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนตอนแรกโทรมาถามจ้าพี่จะไปนะ
อ่า อ่า อืม
แล้วจาคิดตังอะไรบอกพี่มาเลย พี่มาเลยผมไม่คิดอะไรอย่างนี้หรอกมาเลยคือกำลังจะบอกว่าถึงแม้ว่ามึงจะคิดหรือไม่คิดกูก็จะมา
เออ เอาอย่างนั้นเลย
เอาเลยเพราะไงน้องเขาไม่คิดอยู่แล้ว
อ่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราขอตั้งกองก่อนละกันเอ้ยตั้งกองก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่าต้องทำอะไรบ้างตามไปครับผมไปตั้งกองก่อนครับ
อ่า อ่า โอเคครับ
เอาละครับตอนนี้ผมตั้งกองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วดูสิครับความอลังการของห้องนี้ครับทั้งไฟทั้งไมค์ ก่อนอื่นต้องชุดกองผมสวยด้วย นี่ครับความอลังการของเขาไหนๆตั้งกองเสร็จแล้วผมว่าเดี๋ยวผมทีมงานเมื่อกี้คุณเข้าเฟรมมาแล้วตอนนี้คุณไปเชิญพี่จามาหน่อยเดี๋ยวผมจะจัดเก้าอี้ให้เขานั่งนี้ขอเชิญพี่จามาสัมภาษณ์ผมหน่อยผมแบบเก้าอี้ก่อนคุณไปตามพี่จามาให้ผมหน่อยครับ มาขอเชิญครับขอเชิญพี่จามาเข้าเฟรมผมหน่อยครับ
โอ้ยสวัสดีพี่สวัสดีรอบครับสวัสดีรอบครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไหนๆก็มาถึงแล้ว
ครับพี่
ตั้งกองเสร็จแล้ว
อืม
ก่อนอื่นต้อง อยากให้พี่จาได้ แนะนำทางนี้ก่อนเอา ไม่ต้องแนะนำมั้งกูว่า มันคงจะรู้จักกันมานานพอสมควรแล้ว
น่าจะรู้แล้วมั้ง <laughs> ครับ
คราวนี้ สิ่งแรกที่พี่อยากจะรู้คืออะไรทำให้จาได้เริ่มทำห้องนี้
อ่า
แล้วก็สถานที่ดีๆแบบนี้ครับ
ครับ
อืม
ก็จริงๆเมื่อก่อนอ่ะผมก็สอนกลองปกติ
อืม
สอนน้องๆแบบ private ทั่วไปเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งก็คือก่อนนั้นเนี่ยอยู่แถวรัชดา
ครับ
ก็ไปเช่าห้องสอนไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็พอดีมาซื้อบ้านแถวบางนา
อืม
ก็ คือก็ตั้งใจไว้ว่าคือก็เป็นมือกลองอะพี่ก็อยากมีห้องไว้ตีกลองที่บ้านอะไรเงี้ยเออ
อืมฮึอืมฮึ
ก็จริงๆก็ตั้งใจไว้แค่อยากตีกลองอยากสอนเด็กแค่เนี้ยพอละ
อืม
แล้วก็หาที่สถานที่ที่เหมาะ ที่ไม่รบกวนชาวบ้านมากอะไรเงี้ยก็เนี่ยได้สถานที่นี้แล้วก็มาทำแล้วก็
อืม
คิดไปคิดมาปรึกษากับแฟนก็ไหนๆทำแล้วก็ทำงานได้ด้วยแล้วกันอะไรเงี้ย
อืมครับ
ก็บานปลาย
บานปลายแล้วมันก็ออกมาดีด้วยนะ
<laughs> ก็โอเคครับ
คือต้องเล่าแบบนี้ก่อนจาเป็นรุ่นน้องผมที่จันทร์เกษม
อ่าใช่
เราคลุกคลีกันมาแบบว่า
อ่า
นานพอสมควรแล้วแล้วในยุคหนึ่งที่เป็น
ครับ
Silly Fools ก็ไอแซคก็มาตอน
อ่า ใช่
ใช่ไหม
พี่ชุดไหนนะตอนตัว น่าเจอกันบ่อยเหมือนกัน
เจอกันบ่อย
ใช่
เราน่าจะเป็น 90 ก่อนจะ 2000 ไอแซคออกใช่ไหม
ใช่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 ครับใช่ครับอ่า
นั่นคือที่มาที่ไปของจาที่เราให้เรารู้จักกันนะครับทุกวันนี้เขาเจริญกับผมเยอะ
ครับ ไม่ใช่แล้ว
คือเนี่ยคือจริงๆแล้วไอ้ตรงเนี่ยข้างหลังตรงตากล้องเนี่ยแม่งมีแต่กองเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวจะพาไปเจาะลึกว่า
<laughs> อ่า
ทำไมถึงต้องเลือกมาที่นี่
อ่า
แล้วทำไมถึงต้องมาใช้บริการของทางห้องนี้ไหนๆเรามาตรงนี้แล้วเนี่ยพี่ขอตีหนึ่งเพลงก่อนได้ไหม
อ่า ได้เลยพี่
เออ
อันนี้
คือ
อันนี้ส่วนตัวอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเลยพี่นะคือพี่เป็นรุ่นพี่ผมมานานแล้ว
อ่า อ่า อืม
คือผมจำได้เลยว่าครั้งสุดท้ายที่ดูพี่เล่นสด คือแบบจำได้ว่าพี่ไปเล่นที่จันทร์เกษมแต่ตอนนั้นผมยังไม่ออกอัลบั้มเลย
อืม เออ
ไปยืนอยู่ข้างหลังหลังเวทีเลยนะคือแบบจะขึ้นไปทักก็แบบเฮ้ยแม่งพี่เขาจะทักกูบอกว่าอะไรเงี้ย
บ้า
ก็เดินแบบดูอยู่ข้างหลังเวทีแล้วแบบโอ้โหวันหนึ่งคือแบบคือถ้าแบบได้ดูใกล้ชิดขนาดเนี้ยอีกแม่งคงดีมากเลย
อืม
แล้ววันเนี้ยพี่
โอ้โหขอบคุณมาก
แม่งฝันแม่งเป็นจริง
โอ้ยขนาดนั้นเลย
<laughs> ประมาณนั้นนะประมาณนั้น
ได้ถ้างั้นเดี๋ยวขอตีหนึ่งเพลงก่อน
ได้เลยพี่
นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอตีหนึ่งเพลงแล้วเดี๋ยว
ครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกคอนเซปต์ของรายการเนี่ย คือมึงจะต้องมาขอเพลงกูเพลงค่อยว่ากันว่าเพลงอะไรแล้วกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปตีเพลงแรกเพลงนี้ก่อนนะครับไม่บอกว่าเพลงอะไรตามไปดูว่าเป็นเพลงอะไร
อ่า อ่า โอเค
หยุดฟังให้ดี ฟังฉันก่อน ที่ทำกับเธออย่างนี้เพราะศักดิ์ศรีมันค้ำคอ ฉันโกหกตัวเองเพื่อลืมเธอ แต่ใจกลับเธอคิดถึงเธอไม่ไหว ไม่ได้โปรดจงอย่าไป ถ้าเธอคงขาดใจ ทิ้งตัวลงแทบเท้าอ่อนวอนเธอว่าไม่ ได้โปรดจงอย่าไป อดรนทนไม่ไหว ทิ้งตัวลงแทบเท้าอ่อนวอนเธอว่าไม่ หยุดฟังให้ดีเก็บรอยยิ้มไว้ก่อน จะบอกตัวเธออีกทีว่าใจที่มีมันว้าว ฉันโกหกตัวเองเพื่อลืมเธอ แต่ใจกลับเธอคิดถึงเธอไม่ไหว เท้าอ่อนวอนเธอว่าไม่ จะหนีเธอจะไปให้ห่าง จะแยกทางจะจากไป จะหนีเธอจะไปให้ไกล แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมา ฉันโกหกตัวเองก็ลืมเธอ แต่ใจกลับเพ้อคิดถึงเธอไม่ไหว ไม่ได้โปรดจงอย่าไป ขาดเธอคงขาดใจ ทิ้งตัวลงแต่เท้าอ่อนวอนเธอว่าไม่ ได้โปรดจงอย่าไป อดทนทนไม่ไหว ทิ้งตัวลงแต่เท้าอ่อนวอนเธอว่าไม่ ได้โปรดจงอย่าไป ขาดเธอคงขาดใจ ทิ้งตัวลงแต่เท้าอ่อนวอนเธอว่าไม่ ได้โปรดจงอย่าไป อดทนทนไม่ไหว ทิ้งตัวลงแต่เท้าอ่อนวอนเธอว่าไม่
จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงไม่
พี่
มึง
ขนลุกเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
เอา
ซาวนี่แบบมันกระแทกเลยอะ
ดีมาก
กระแทกมาถึงนี่เลย
คน ห้องดี
ไม่ใช่แล้วเปล่า
ห้องดีของดีทั้งนั้นแหละ
กระแทกกระแทกเลยบอกเลยสุดยอด
ขอบคุณมากขอบคุณมากเอางี้เมื่อกี้ก่อนที่เราจะไปตีเพลงไม่เราพูดไปแล้วว่าคอนเซปต์ของรายการคือ ตีรันฟันแทงเนี่ยบุกมาสถานที่เนี้ย
อ่า
หัวใจหลักคือ อยากจะให้แขกรับเชิญน่ะ
อ่า
อยากจะฟังเพลงอะไรของ Silly Fools เพราะไหนๆพี่ก็เป็น Silly Fools อยู่แล้วถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะมีตุ๊กกิ๊กกุ๊กอะไรก็ช่างมัน
อ่า
อยากจะให้จาเนี่ย
อ่า
คิดหนึ่งเพลงว่าอยากให้พี่ตีเพลงอะไรแล้วเดี๋ยวพี่จะตีให้ฟังเลย
เอาอย่างนั้นเลยพี่
เอางั้นเลย
เอาสดๆเลยพี่นะ
สดอยู่แล้ว
จริงๆมันมีหลายเพลงในใจมากเลย
อือฮึ
แต่ว่าเพลงเนี้ยคือแบบอันนี้ขอเล่านิดนึงแล้วกัน
อืม
เพลงเนี้ยคือแบบจำได้เลยว่าน่าจะเรียนอยู่ประมาณปี3หรือปี4เนี่ยคือช่วงนั้นยังไม่มีรถส่วนตัว
อือฮึ
ต้องนั่งแท็กซี่บ้างนั่งรถตู้อะไรเงี้ยไปหาแฟนบ่อย
อืม
ก็จะมีอัลบั้มพี่นี่แหละเป็น Walkman นู่นนี่นั่นเพลงเนี้ยมาทีไรคือแบบคือจำได้เลยคือแม่งโยกอยู่ในรถตลอดเวลา
อืม อือฮึ
เพลงนั้นก็คือ
เพลงอะไรครับ
150 cc พี่ ไหวไหมพี่
นี่ กูขนลุกแบบมันเมื่อกี้คือไม่ได้ขนลุกว่าอะไรนะคือกูกลัวกูจะตีไม่ไหว
เอางั้นเลย
คือโถบอกตรงคืออันนี้นะครับไม่ต้องมีการเสแสร้งเลยนะ
อ่า
คือเพลงตัวเองเนี่ยกูไม่ได้เล่นนานแล้วบอกตรงเลยแต่ว่าถ้าน้องขอมาขนาดนี้พี่ก็ต้องจัดให้
อ่า ต้องจัดแล้วพี่
แต่ต้องออกตัวไว้หน่อยนะว่าอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างก็ต้องให้อภัยผมไว้
อ่า อ่าอ่าอ่า
ต้องบอกงี้ ถือว่ายังไงก็เดี๋ยวเราตีให้ฟังแล้วกันไหนๆน้องขอมาพี่จัดให้ครับเดี๋ยวไปฟังครับ
ครับ
150 cc ครับ
ลุย
คืนนี้สดใส งดงามจนจับใจเป็นใครก็สั่นไหวมันทำให้ไฟในใจสว่าง ดาวที่บนฟ้า งดงามจนติดตาดวงดาวส่องแสงมานำพาให้ฉันมุ่งไป เธอนั้นล่ำลอย ส่วนฉันก็ขับไปบนเส้นทางที่คดเคี้ยวแต่ใจเป็นหนึ่งเดียวเร่งไป เร่งจนใจมันสะท้านทะยานเร่งไป แม้กายทนไม่ไหวแต่ใจมันยังพร้อมสู้ต่อไป เร่งจนใจมันสะท้านทะยานเร่งไป แม้กายทนไม่ไหวแต่ใจมันยังพร้อมสู้ต่อไป ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรชีวิตวกวนหมุนเวียนเปลี่ยนไป แต่รู้ว่ามีเพียงหัวใจที่จะยานเร่งไปไม่มีวันท้อ
จบไปแล้ว2เพลง
อ่า
ตามภาษาคนแก่แล้วนะอายุตอนนี้กับตอนนู้นก็คงจะตีไม่มันไม่เหมือนกันหรอกแต่ยังไงก็ตีให้น้องมันฟังไปแล้วเอางี้จริงๆอ่ะมาเนี่ยก็คืออยากจะมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ
ได้อยู่พี่ อ่าครับ
เอาแบบนี้คือเราเป็นนักดนตรีเนี่ยนะเราประสบปัญหาเกี่ยวกับในช่วงโควิดมาเยอะมากคราวนี้อยากจะถามจาว่าในช่วงโควิดอ่ะจะมีวิธีการ
อ่า อืม
ปรับตัวชีวิตยังไงเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเกริ่นแบบนี้ก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ไปที่ธีระมิวสิกไปซิลเจียนกับพี่ยุ่นกับพี่ใหญ่
อ่าครับ อ่าครับ
ซึ่งทั้งสองคนทั้งพี่ยุ่นพี่ใหญ่ก็มีวิธีการปรับตัวที่แตกต่างกันออกไปตัวพี่เอง
อ่า อืม
ก็คือพี่มีความรู้สึกว่าทุกคนเจอปัญหาอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าเราจะแก้ไขปัญหานั้นยังไงพี่ก็ไปขายหมูปลาร้าซี่โครงอะไรของพี่ไปเรื่อยพี่ยุ่นก็ไปขายขนมพี่ใหญ่ก็ทำขนมกับลูกขายในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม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  ครับ อ่า
อยากจะถามจาว่า
ครับ
ไอ้ผลกระทบมีผลกับเราไหมแล้ว
อืม
จาเปลี่ยนมีวิธีการปรับจูนชีวิตยังไง
อาครับ
เออ
เอาตรงๆว่ามันมีกันทุกคนอยู่แล้วพี่เรื่องรายได้ที่มันจะต้องเข้ามาโดยปกติ
อืม อืมครับ
ก็คือปกติผมก็จะมีเล่น backup
อืม
มีเป็น produce ให้ศิลปินบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็มีสอนไอ้พวกนั้นน่ะมันลดลงแน่ๆ
อืม อืม
ก็ สุดท้ายต้องบอกตัวเองก่อนว่าต้อง save ที่สุด
อืม
ทำอะไรได้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดต้องทำ
อืม
อย่างเช่นสมมติ ย้อนไปโควิดรอบแรกเลยปีที่แล้วพอดีใช่ไหมพี่
อืม อืม
ก็เนี่ยแหละพี่ผมก็ สนใจเรื่องการ ตกแต่งอะไรเขาเรียกอะไรตกแต่งวิดีโอตัดต่อนู่นนี่นั่นก็เรียนใน
อ่าอ่าอ่า
YouTube อะไรเงี้ยหาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์มากที่สุด
อืม
อะไรประมาณเนี้ยพี่แล้วก็ เรื่องรายได้ที่มันน้อยก็ มันโอเคมันก็ยังมีพอมีบ้าง
อืม
แต่ว่าไม่ได้มีเยอะเหมือนปกติทั่วไป
อืม
ก็นั่นแหละคือ ได้น้อยก็ต้องใช้น้อย
อืมเห็นไหมครับนี่เป็นแนวทางของคนหนึ่งที่ยังอยู่ใน
อะไรประมาณนั้น
เขาเรียกอะไรอะยังใช้การงานดนตรี
ครับ
ยังอยู่แต่ของผมเนี่ยผมเปลี่ยนไปเลย
อ่าครับ
คือพี่เปลี่ยนไปกูต้องไปซื้อหมูที่ตลาดมาหมักมาที่เราคือมันแต่ถามว่ามันเราก็ได้อะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาอย่างหนึ่งคือเป็นอาชีพเสริมของเราส่วนจาก็มีอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ใน
อืม อ่า ครับ ครับ
part ของนักดนตรีแล้วเป็นการดูแล
อ่า อ่า
เป็นการเป็นโปรดิวเซอร์
อ่าครับ
เป็นการดูแลภาพและเสียงอะไรก็ว่ากันไป
นู่นนี่นั่นไปครับอืม
คราวนี้อยากจะบอกแบบนี้ครับว่าที่เนี่ยที่ Melodic Drum เนี่ยผมว่าผมเล่าแบบนี้ก่อนผมเห็นคลิปหลายๆคลิปของที่ Melodic Drum ไม่ว่าจะเป็น ประกวด
อ่า
หรือมาทำเพลงไอ้ cover นะ
cover
ครับ
Play to นู่นนี่นั่น
คือมีความรู้สึกว่าสถานที่นี้ มันตอบโจทย์
อืม
สำหรับคนที่ต้องการทำแบบนี้เลยที่เป็นมือกลองที่ไม่มีกลองด้วยนะหรือมีกลองก็ได้แต่ผมจะเน้นแบบนี้ครับคือตอนแรกอะคอนเซปต์รายการกูเนี่ยคือกูต้องแบกกลองมาใช่ไหมแต่พอกูมาเห็นกลองที่นี่แล้วกูคิดไงกูจะเอามาทำไมวะเนี่ยแต่มันก็ผิดคอนเซปต์ไปไง
อ่า ครับ
ยังไงผมฝากไว้ด้วยว่า ฝาก Melodic Drum ไว้กับคนที่จริงๆไม่จำเป็นจะต้องทำ drum cover นะถ้าคุณมีวงแต่อยากจะทำอัลบั้ม
อ่า
นะที่นี่สามารถทำได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นอัดกลองอัดกีตาร์อัดเบสทำได้หมดทุกอย่างเอางี้ก่อนที่จะจากไปเนี่ยจริงๆก็บอกเขาไปแล้วว่าจะต้องมีอันหนึ่งที่คุณจะต้องทำให้ผม
ใช่ อ๋อครับครับ
คือมันเป็นอย่างนี้บางทีรายการเราก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะแต่ช่วงนี้คิดว่าน่าจะเป็นสาระที่สุด
<laughs> อ่า
คือเมื่อเวลาจะไปนั่งตีกลอง
อ่า
ตอนซ้อมนะเอาเน้นตอนซ้อมนะ
อ่าตอนซ้อมโอเค
ว่าพอมึงนั่งปุ๊บไปแล้วอ่ะมึงตีลูกอะไร
อ่า
คราวนี้พอมึงตีลูกอะไรปุ๊บเนี่ยอยากจะให้มึงอัดแนะนำด้วยว่าทำไมถึงตีลูกนี้แล้วฝึกลูกนี้ยังไง
อืม อ๋อ
อย่างพี่ยกตัวอย่างก่อนอย่างกูเนี่ย
อืม
กูแล้วแหมเมื่อกี้ยังพี่กับน้องอยู่เลย <laughs> อย่างกูเนี่ยสมมติกูไปนั่งปุ๊บกูจะมีลูกอันหนึ่งที่เป็นที่จะตีประจำเลยจะตี floor tom ทีหนึ่งแล้วกระเดื่องสองทีตึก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 
อา
เนี่ยตีบ่อยๆปุ๊บตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงตึง
<clears throat>
แล้วก็ไล่ไปเรื่อยนั่นคือลูกถนัดที่ตีบ่อยๆแล้วของจาคืออะไรอยากให้ฝากเป็นความรู้ให้กับน้องๆให้กับทุกๆคนที่ดู
อ่าอ่า โอเค โอเคก็คือปกติอะคือ อย่างว่านะพี่เวลาเราซ้อมกลองมันไม่ได้ทุกวันทุกวันต่อเนื่องตึ๊ดๆๆอย่างนี้
อืม
สมมติผมว่าง3วันมาตีกลองทีนึง
อืม
หายไปอาทิตย์นึง
อืม
กลับมาตีทีเนี้ยวิธีที่ผมจะใช้อันดับแรกเลยเวลาที่แบบสมมติเดินเข้ามาในห้องเนี้ยแล้วจะตีคือเหมือนผมจะเช็คร่างกายก่อนว่าวันเนี้ย
อืม
ร่างกายเราพร้อมหรือเปล่า
อืม
ด้วยการเปิด metronome ที่110เสมอ
อ๋อ
110เสมอแล้วเราก็ค่อยๆ warm single double นู่นนี่นั่นไป
อะไรก็ได้ใช่ไหม
จริงๆอะไรก็ได้แต่ที่ผมทำบ่อยที่สุดก็คือ paradiddle
เออใน 110
ก็ ใน110ก็คือเริ่มที่
อืม
snare แล้วก็เราก็ แจก ตัว accent ของ paradiddle
อืมอืม
ไปที่อันอื่น
อืม
อะไรประมาณเนี้ยที่อันนี้คือทำบ่อยสุดแล้วก็ทีนี้เราจะรู้เลยว่าไอ้5นาทีหรือ10นาทีแรกที่เราอยู่กับ110เนี่ย
อืม
ร่างกายเราไหวไหม
อืมฮึ
ถ้าไม่ไหวก็ต้องไปอีกหน่อย
โหนี้อันนี้โคตรดีอันนี้ดีมาก
ครับ
คือกูไม่เคยคิดวันนี้กูขนลุกอีกแล้ว
ว้าย
จริงอันนี้โคตรดีเลยแต่นี้มีคำถามทำไมต้องเริ่มที่110
<laughs> คือผมรู้สึกว่า110มันทำอะไรได้เขาเรียกว่าอะไรดี นั่นแหละคืออย่างหนึ่ง
ไม่เร็วไปไม่ช้าไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คืออย่างหนึ่งด้วยก็อยากจะเช็คว่าเอ้ยวันเนี้ยสมมติร่างกายแม่งไม่ไหวแต่อยากจะซ้อมสมมติวอร์ม
อืม ที่ร่างกายมึงไม่ไหวคืออะไรมึงเป็นทำอะไรมาหรือเปล่า
<laughs> บางทีมันอาจจะนอนดึกนู่นนี่นั่นแหละพี่
อ๋อแต่ถ้าเป็นกูกูอาจจะกินเหล้าเยอะไปหน่อยคงไม่ไหว <laughs>
<laughs> อะไรประมาณนี้
ยังไงอ่ะแล้วไงต่อ
ก็สมมติเปิด110ตีไป5นาทีโอ้ยแม่งมือแม่งแข็งเหลือเกินไม่ไหวนู่นนี่นั่นเฮ้ยพักก่อนแล้วกัน
อืม
สมมติเผลอๆวันนี้อาจจะพักเลยไปนอนดูหนังนู่นนี่นั่นเลย
แล้วมาใหม่
อาจจะมาวันรุ่งขึ้นหรือมาอีกสัก 3-4 ชั่วโมงข้างหน้ามาใหม่แต่
อืม
ถ้าสมมุติว่าไอ้5นาที10นาทีที่มันอยู่กับ110เนี่ย แล้วมันลื่นไหล
อืม
อันนี้จะลุยต่อเลย ฝึกอย่างอื่นต่ออะไรพี่ประมาณนั้น
อืม อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากครับซึ่งผมจะเอาไปใช้เลยผมมีความรู้สึกว่า บางทีเนี่ยเราตีก็จริงแต่เราไม่ได้อยู่กับ metronome เราไม่ได้อยู่กับไอตัวคุมจังหวะเราอ่ะผมคิดว่าบางทีเราถามว่าได้ไหมได้แต่พอเอาจริงๆปุ๊บเราอาจจะได้ไม่ดีแต่ถ้ามี metronome แบบน่าจะดีขึ้นหมายถึงว่าน่าจะฝึกตัวเราให้ได้ดีขึ้นนั่นเป็นสิ่งที่จาทำบ่อยๆ
อ่า ครับ อ่า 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 อ่าใช่ครับ
เอาเป็นว่าหลังจากนี้ไปผมจะเอาแบบวิธีการฝึกนั้นของเขาเอาไปฝึกบ้างน้องๆทุกคนที่ดูอยู่หรือใครก็ที่ดูอยู่นะครับ
ครับ อ่า
ก็จะเอาแบบนี้ไปทำบ้างก็ได้นะครับคราวนี้อันนี้พี่ถามต่อไปว่าไม่ได้ถามต่อถามจาเพราะต่ออยู่นี่ <laughs> ทุยแล้วขาล่ะ
คือช่วงแรกเลยอ่ะขาผมก็คือขาขวาจะเป็น downbeat ไปเรื่อยๆ one two three four ว่า
อืม อืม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 
ขาซ้ายมันอยู่เฉยๆก็เอามาแทรกเป็น one and two and three and four สลับไป
เป็น hat หรือกระเดื่อง
เป็น hat ก็ได้หรือเป็นกระเดื่องอีกข้างหนึ่งก็ได้
อ๋อเป็น hat
one and two and three ไปเรื่อยๆก็คือเหมือนไออันเนี้ยสองขาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น
อืม อืม
metronome อีกตัวหนึ่งให้ร่างกายเรา
อืม
คือแบบให้มันขยับเพราะไปทีว่าอะไรเงี้ยแล้วก็มือก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
อืม
ประมาณนี้
โอเคครับถ้างั้นถือว่าเป็นแบบฝึกหัดที่ดีนะครับที่ทุกๆคนควรจะเอาไปลองใช้ปรับใช้กันบ้างคือยังไงอย่างผมเนี่ยถ้าผมได้จากเขามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวไงผมต้องเอา ไปใช้ของตัวเองบ้างแล้วก็ไปรวมกับสิ่งที่ผมถนัด
ครับ อ่า
นั่นก็ถือว่าเป็นข้อคิดและข้อแบบฝึกหัดดีๆของจาที่ฝากไว้กับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้
อืม ครับ
รายการตี run fun แทง
โอ้โห
บุกทุกสถาบันเราบุกมาที่ Melodic Drum แล้วก็ทำทุกอย่างผ่านไปหมดแล้วยังไงก็ขอขอบคุณ
อ่า
จา
ครับ
เจ้าของ Melodic Drum ด้วยนะครับที่ต้อนรับเลยเป็นอย่างดี
ครับ อ่าครับผม
แล้วก็เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำรายการเราวันนี้นะครับขอขอบคุณมากครับน้อง
ครับ ขอบคุณครับพี่ครับยินดีมากครับ
ครับผม